ภิกษุทั้งหลายสิ่งที่ใช้เป็นพืชมี5้าอย่างเหล่านี้หอย่างเหล่านี้เล่าห้าอย่างคือ 1. เพืชจากเงาหรือราก 2. เพืชจากต้น 3. เพืชจากตาหรือผล 4. พืชจากยอด5พืชจากเมล็ดภิกษุทั้งหลายถ้าสิ่งที่ใช้เป็นพืชห้าอย่างเหล่านี้ที่ไม่ถูกทำลายยังไม่เน่าเปื่อยยังไม่แห้งเพราะลมและแดดยังมีเชื้องอกบริบูรณ์อยู่ และอันเจ้าของเก็บไว้ด้วยดีแต่ดินน้ำมไม่มีภิกษุทั้งหลายสิ่งที่ใช้เป็นพืชห้าอย่างเหล่านั้นจะพึงเจริญงอกง,งามไพยบูรณ์ได้แลหรือหาเป็นเช่นนั้นไม่พระเจ้าค่า ภิกษุทั้งหลายถ้าสิ่งที่ใช้เป็นพืชห้าอย่างเหล่านี้แหละที่ไม่ถูกทำลายยังไม่เน่าเปือ่อยยังไม่แห้งเพราะลมและแดดยังมีเชื้องอกบริบูรณ์อยู่และอันเจ้าของเก็บไว้ด้วยดีทั้งดินน้ำก็มีด้วย ภิกษุทั้งหลายสิ่งที่ใช้เป็นพืชห้าอย่างเหล่านั้นจะพึ่งเจริญงอ่งามไพบูรณ์ได้มิใช่หรืออย่างนั้นพระเจ้าข้าภิกษุทั้งหลายวิญญาณทิติสี่อย่างรูปเวทนาสัญญา สังขารพึงเห็นว่าเหมือนกับดินภิกษุทั้งหลายนันทิราคะความกำหนัดด้วยอำนาจแห่งความเพลินพึงเห็นว่าเหมือนกับนามภิกษุทั้งหลายวิญญาณซึ่งประกอบด้วยปัจจัยพึงเห็นว่าเหมือนกับ พืชสดทั้งห้านั้นภิกษุทั้งหลายวิญญาณซึ่งเข้าถือเอารูปตั้งอยู่ก็ตั้งอยู่ได้เป็นวิญญาณที่มีรูปเป็นอารมณ์มีรูปเป็นที่ตั้งอาศัยมีนันที่เป็นที่เข้าไปส่องเสพก็ถึงความเจริญงอง,งาม ภัยบุญได้ภิกษุทั้งหลายวิญญาณซึ่งเข้าถือเอาเวทนาตั้งอยู่ก็ตั้งอยู่ได้เป็นวิญญาณที่มีเวทนาเป็นอารมณ์มีเวทนาเป็นที่ตั้งอาศัยมีนันทิเป็นที่เข้าไปซ่องเซฟ ก็ถึงความเจริญงอกงามไพูบณ์ได้ภิกษุทั้งหลายวิญญาณซึ่งเข้าถือเอาสัญญาตั้งอยู่ก็ตั้งอยู่ได้เป็นวิญญาณที่มีสัญญาเป็นอารมณ์มีสัญญาเป็นที่ตั้งอาศัยมีนันท เป็นที่เข้าไปซ่องเสพก็ถึงความเจริญง,งอกงามไพูบณ์ได้ภิกษุทั้งหลายวิญญาณซึ่งเข้าถือเอาสังขารตั้งอยู่ก็ตั้งอยู่ได้เป็นวิญญาณที่มีสังขารเป็นอารมณ์มีสังขารเป็นที่ตั้งอาศัย มีนันทิเป็นที่เข้าไปซ่องเสพก็ถึงความจเจริญงอกงามไปูบุญได้ภิกษุทั้งหลายผู้ใดจะพึงกล่าวอย่างนี้ว่าเราจักบัญญัติซึ่งการมาการไปการจุติการอุบัติความจเจริญความงอกงาม และความพัยบูรณ์ของวิญญาณโดยเว้นจากรูปเว้นจากเวทนาเว้นจากสัญญาและเว้นจากสังขารดังดีนันนี่ไม่ใช่ฐานะที่จักมีได้เลยภิกษุทั้งหลายถ้าราคะในรูปประธาตุในเวทนาธาตุในสัญญาธาตุ ในสังขารธาตุในวิญญาณธาตุเป็นสิ่งที่ภิกษุละได้แล้วเพราะละราคะได้อารมณ์สำหรับวิญญาณก็ขาดลงที่ตั้งของวิญญาณก็ไม่มีวิญญาณอันไม่มีที่ตั้งนั้นก็ไม่ง่อกงามหลุดพ้นไป เพราะไม่ถูกปรุงแต่งเพราะหลุดพ้นไปก็ตั้งมั่นเพราะตั้งมั่นก็ยินดีในตนเองเพราะยินดีในตนเองก็ไม่หวนไหวเมื่อไม่หวนไหวก็ปรินิพานเฉพาะตนย่อมรู้ชัดว่าชาติสิน้นแล้วพรหมจรรย์อยู่จบแล้ว กิจที่ควรทําได้ทําสําเร็จแล้วกิจอื่นที่จะต้องทําเพื่อความเป็นอย่างนี้มิได้มีอีกดังนี้